เกล็ดสลายท่อตันเมสซี่ ทางออกใหม่สำหรับปัญหาท่อตันส้วมตันน้ำขัง ช่วยสลายสิ่งอุดตันในท่อน้ำทิ้งและส้วมได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยและเห็นผลเร็ว สลายสิ่งอุดตันได้ทุกประเภททั้งเศษอาหาร เส้นผม ไขมัน และของแข็งอื่นๆ ไม่ทำลายท่อและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพียงเทผงลงท่อหรือส้วมที่ตันทิ้งไว้สักพักแล้วล้างด้วยน้ำสะอาด ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี คือท่อน้ำไหลสะดวกไม่มีน้ำขัง ส้วมไม่ตันใช้งานได้ปกติ ห้องน้ำสะอาดไร้กลิ่นไม่พึงประสงค์ รีวิวจากผู้ใช้จริง ใช้เมสซี่แล้วท่อที่ตันมานานกลับมาไหลสะดวกเลย ไม่ต้องเรียกช่างให้เสียเงินอีกต่อไป ใช้งานและเห็นผลเร็วมากแค่เทลงไปทิ้งไว้สักพักท่อก็โล่ง หยุดทนกับปัญหาท่อตัน ที่ทำให้ชีวิตไม่สะดวก เมสซี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ พิเศษสั่งวันนี้รับส่วนลดทันที หรือแถมฟรีสินค้าตามโปรโมชั่น สำหรับใครที่สนใจกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ